เออกองตรงนั้นแหละ ยังไงวะ เป็นทหารเสือ ของกษัตริย์เดมังยี จะแต่งงานมีคู่ครองทั้งที บอกสักคำก็ไม่เคยการ์ดเชิญสักใบก็ไม่มีเพราะอะไรวะ
เออ ขอเดชะพะยะค่ะองค์กษัตริย์เดมังยีพอดีว่ากระหม่อมฉันเห็นว่า เพิ่งสงบศึกสงครามกระหม่อมฉันลาราชการมาเป็นเวลาสิบห้าวันก็กลัวว่าจะรบกวนองค์กษัตริย์เดมังยีและทหารทุกๆคนในเมืองหลวงนะพะยะค่ะก็เลยตั้งใจจัดงานแต่งงานเล็กๆเฉพาะครอบครัวเท่านั้นเองนะพะยะค่ะ
สุรินโย มันเป็นการแก้ตัวของเจ้ามากกว่าจะงานเล็กงานใหญ่ไม่สำคัญขอให้บอกเราไปได้ทุกที่ทุกงานอยู่แล้วอ่ะ
ขอเดชะ
ทำไม
ขอย้ายที่
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ นั่งตรงนี้ไม่ได้กระดูกบวม ทำไมอ่ะเออ
ก็มานั่งนี่สิ
ยืนตรงๆเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาที่ กระดูกโก
มึงนี่ไม่ได้เลย ตอนนี้การเชิญไม่สำคัญแล้ว วันนี้เราขอร่วมงานด้วยกันแล้วกันเฮ้ย งานยิ่งใหญ่นี่หว่าใหญ่โตสมเกียรติกับเป็นทหารเสือของเดบังยี อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นประธานจัดงานให้
อ๋อ
แต่อยากเห็นหน้าเจ้าสาว
นี่พี่ กระหม่อมฉันเกรงใจจังเลยพี่ค่ะ
เกรงใจทำไมไม่ต้องเกรงใจนี่ นี่ใคร
แม่แม่ดูแม่ไปก่อน
นี่แม่เจ้าสาวเหรอ
ใช่
เฮ้ย <laughs> นี่ขนาดแม่ยังสวยขนาดนี้เลย
เป็นไงนี่นี่ตาสีฟ้าเลยเป็นไง
ตาสีฟ้าใส่คอนแทค
เฮ้อแกเป็นต้อ
เป็นเหมือนแม่มึงอะ
เป็นเหมือนแม่มึงป่ะ ชอบคำนี้ นี่แม่ยังสวยขนาดนี้
แม่ยังสวยอยู่
แล้วลูกต้องสวยมากกว่านี้อยู่แล้วลูกไม้คงหล่นไม่ไกลต้น
ขอเดชะพี่ค่ะ
ขอดูหน้าเจ้าสาวหน่อย
คือเจ้าสาว
แม่เจ้าสาว
ของกระหม่อมฉันเป็น
เขาเป็นอะไร
สาวบ้านนานะพี่ค่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่ไปโดนยาอะไรมาเนี่ย
หน้าตา หน้าตาธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่ว่าไปแล้วเนี่ยยังสวยสู้นางข้าหลวงในวังหลวงไม่ได้เลยพี่ค่ะ
ฮะ หน้าตาธรรมดาแค่ไหน
พี่ค่ะ
แต่สวยไม่สวยไม่สำคัญแล้วนะ อยากเห็นอยากรู้ว่าคู่ครองของทหารเสือเราเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงเหมาะสมกันหรือเปล่า ไม่สวยก็ดูได้
แต่แต่ว่าเจ้าสาวกระหม่อมฉันเอ่อ
เป็นอะไรอีกอะ
ตาเหล่พี่ค่ะ
เฮ้ย
ตานี่แบบตาเหล่เลย
<laughs> ไอ้สุรินโย
เดี๋ยว เดี๋ยวพระองค์เนี่ยจะผิดหวังเราได้นะพี่ค่ะอย่าดูเลยดีกว่าพี่ค่ะ
จะมีเมียทันทีไปหาเมียที่ตาเหล่
ก็คนเรารักกันรักกันที่ใจนะพี่ค่ะ
เออมันก็ดี รักกันที่ใจ ไม่ใช่ รูปโฉมโนพันอะไรก็แล้วแต่ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เอางั้น จะตาเหล่ตาเขขี้เหล่แค่ไหนไม่สำคัญขอดูหน้าหน่อย